สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราว What if อันหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเคยมีความคิดแบบนี้ผ่านเข้ามาในหัวบ้าง เวลาเราปล่อยให้ความคิดเนี่ยมันล่องลอยไป มันแบบเออคิดอะไรไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เองอ่ะเรามีคำตอบที่เหมือนไม่ได้เป็นคำตอบที่เราคิดเองอ่ะเป็นคำตอบที่มาจากผู้เชี่ยวชาญละกันนะครับผมมามาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน และคำถามนั้นก็คือจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ ถ้าจู่ๆเนี่ยมนุษย์หายไปทั้งโลกเลยครับราวกับว่าธานอสดีดนิ้วปุ๊บมนุษย์หายวับไปกับตาจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยคำถามนี้นะครับผมเป็นคำถามที่มีเด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบเนี่ยตั้งคำถามมานะครับผมแล้วจากนั้นเองเนี่ยก็จะมีนักวิชาการเข้ามาตอบคำถามครับซึ่งนักวิชาการคนนี้เนี่ยก็คือตัวของคาร์ลตันบาสมาเจียนเขาคนนี้เองอ่ะเป็นรองศาสตราจารย์ด้านการวางผังเมืองจากมหาวิทยาลัยไอโอวามาตอบคำถามนี้แบบจริงจังเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้ามนุษย์หายไปทันทีเลยเนี่ยดีดนิ้วปุ๊บหายวับไปกับตานะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ ความคิดแรกที่ผมนึกออกมาเลยเนี่ยนะครับก็ลองนึกดูดิจู่ๆมนุษย์หายไปเนี่ยหายนะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าโลกใบนี้ถูกควบคุมโดยมนุษย์ถูกไหมจู่ๆมนุษย์หายไปเนี่ยอุบัติเหตุในถนนนะมันต้องบึ้มบั้มแน่นอนเลยถูกป่ะมนุษย์จู่ๆหายไปจากที่นั่งคนขับอย่างเงี้ยรถต้องชนกันเละเทะเต็มไปหมดแน่นอนนะเครื่องบินเนี่ยตกแน่ๆนะครับผมถูกไหมเครื่องบินตกอะไรต่างๆเนี่ยเป็นหายนะมาหรือแม้กระทั่งโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเกิดการระเบิดออกมาได้นะครับผมแต่อันนั้นน่ะเป็นแค่เหมือนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทันทีนะครับสิ่งที่มันไกลกว่านั้นเนี่ยตัวของคาร์ลตันได้บอกว่าเมื่อมนุษย์หายไปเนี่ยสิ่งแรกที่เรารับรู้ได้เลยเนี่ยนะครับผมคือโลกเนี่ยจะเงียบมากๆครับเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยในโลกใบนี้อ่ะมนุษย์อ่ะเป็นคนสร้างมาทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงจากรถยนต์เสียงจากอาคารนะครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอุตสาหกรรมต่างๆกิจกรรมมากมายของมนุษย์เนี่ยส่งเสียงดังออกมาให้กับโลกเป็นอย่างมากเลยนะครับเมื่อมนุษย์หายไปเนี่ยโลกก็จะเงียบลงอย่างทันตาเห็นเลยแหละครับนี่จะเป็นสิ่งแรกที่เห็นออกมาอย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับผมมนุษย์เองหายไปแล้วถูกไหมเฮ้ยท่านผู้ชมอะไรเป็นสิ่งที่สร้างมลภาวะให้กับโลกเยอะที่สุดวะก็มนุษย์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปนะครับผมการปล่อยก๊าซอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงถูกไหมเมื่อไม่มีมนุษย์อยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์สร้างเอาไว้แล้วมันยังคงปล่อยก๊าซมาได้อยู่หรือปล่อยสารพิษมาได้อยู่แต่โดยรวมเนี่ยมันจะลดลงอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับผมก็จะทำให้อากาศค่อยๆดีขึ้นท้องฟ้าบนโลกเนี่ยก็จะสดใสมากขึ้นนะครับผมทุกอย่างเนี่ยก็จะคลีนสะอาดมากขึ้นนั่นเองเพราะว่ากิจกรรมต่างๆของมนุษย์ที่ปล่อยฝุ่นควันหรือว่าปล่อยสารต่างๆขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยมันถูกหยุดลงในทันทีครับต่อจากนั้นเนี่ยอาคารบ้านเรือนต่างๆเนี่ยนะครับผมก็จะเต็มไปด้วยฝุ่นเพราะว่าไม่มีคนมาทำความสะอาดถูกไหมมันก็จะสกปรกไปทั่วทุกที่เลยนะครับผมแล้วก็นอกจากเต็มไปด้วยฝุ่นแล้วเนี่ยวัชพืชต่างๆก็จะขึ้นตามอาคารนะครับเพราะว่าไม่มีคนคอยจัดการ กำจัดหรือว่าคอยควบคุมดูแลมัน ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมนอกจากหญ้าวัชพืชต่างๆจะขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนานกว่านั้นเนี่ยสิ่งปลูกสร้างที่มีโครงสร้างแบบไม่แข็งแรงเท่าไหร่ก็จะเริ่มพังลงมาตามธรรมชาตินะครับหรืออาจจะเกิดไฟไหม้ได้ในบางกรณี เช่นแบบว่ามีฟ้าผ่าลงมาเนี่ยก็ไม่ได้มีนักดับเพลิงคอยไปดับถูกไหมมันก็ทำให้เกิดไฟไหม้แล้วก็ลุกลามไปเรื่อยๆแต่ทีนี้เองเนี่ยไอ้ตึกที่มันแบบคงทนตึกที่มีโครงสร้างยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ได้เป็นร้อยๆหรืออาจจะสามารถคงซากของมันเอาไว้ได้เนี่ยเป็นพันปีเลยนะครับลองนึกย้อนกลับไปดิตอนนี้เรายังเห็นซากอารยธรรมของมนุษย์ยุคโบราณได้เลยแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเป็นพันปีแล้วแล้วมนุษย์ยุคปัจจุบันเนี่ยมีโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่คงทนแข็งแรงกว่ายุคโบราณเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งปลูกสร้างของมนุษย์อ่ะก็จะคงอยู่ต่อไปเป็นหลักพันปีได้เลยนะครับผมต่อจากนั้นเองเนี่ยอีกหนึ่งเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงไปเลยเนี่ยนะครับก็คือน้ำประปาเนี่ยจะไม่ไหลนะครับผมแล้วก็ท่อประปาเนี่ยจะระเบิดออกมาเพราะว่าไม่มีคนคอยควบคุมแรงดันน้ำนั่นเองนะครับนอกจากนั้นเมื่อพอเข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้วอะท้องฟ้าก็จะมืดมากนะครับเพราะว่ามันไม่มีแสงไฟแล้วทุกวันนี้เองเนี่ยเราเห็นท้องฟ้ามันอาจจะไม่ได้ดำมืดขนาดนั้นนั่นเป็นเพราะว่ามันมีแสงไฟเนี่ยเปิดขึ้นอยู่ทั่วทุกที่เลยถูกไหมนะครับผมมันก็ทำให้ท้องฟ้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตอนกลางคืนอ่ะมันก็พลอยสว่างไปด้วยนะครับผมต่อจากนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับผู้ที่ครองโลกนี้และขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยก็จะเป็นเหล่าแมลงนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่มีมนุษย์คอยไปกำจัดมันอีกต่อไปแล้วนะครับผมแมลงเนี่ยขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วสัตว์ป่าเองเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาหากินในเมืองนะครับผมสัตว์ก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตซึ่งคาดว่าน่าจะมีสัตว์หลายอย่างสูญพันธุ์ไปเลยนะครับผมโดยเฉพาะสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์เพราะว่าพวกมันเนี่ยไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในลักษณะป่าที่พวกมันเนี่ยจะถูกล่าและเป็นเหยื่อได้นะครับตรงนี้เองก็เป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าสัตว์เหล่านี้มันไม่เคยถูกสอนให้ล่าถูกไหมนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมพืชพันธุ์หลายๆอย่างที่มนุษย์เนี่ยปลูกมาเพื่อเป็นพืชพันธุ์การเกษตรเป็นอาหารของตัวเองก็จะหายไปนะครับผมเพราะว่ามันก็จะกลายเป็นสถานะแบบขึ้นตามธรรมชาติแทนเหล่าแมลงเนี่ยก็จะคอยมาไล่กินพืชพันธุ์พวกนี้นะครับผมแล้วพอไม่มีมนุษย์ปลูกมันขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะลดถอยหายไปนะครับผมจนบางอย่างเนี่ยอาจจะสูญพันธุ์ไปได้เลยตัวอย่างก็เช่นพวกข้าวโพดมันฝรั่งมะเขือเทศข้าวอะไรแบบนี้นะก็จะเป็นพืชพันธุ์ที่เรากินกันทั่วไปเนี่ยนะครับต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมนอกจากแมลงมาครองโลกแล้วสัตว์ต่างๆเนี่ยก็จะกลับมาอยู่กันแบบป่าแล้วนะครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นอีกเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะมีสัตว์ที่วิวัฒนาการขึ้นมาใหม่เนี่ยแล้วก็อาจจะมาครองโลกแทนมนุษย์นะครับแต่อันนี้เองเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานมากๆเลยถูกไหมมันไม่ได้วิวัฒนาการแบบเร็วๆนะครับผมมันต้องใช้เวลาหลักร้อยหลักพันปีเลยกว่าจะทำได้นั่นเองแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่าด้วยนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าไม่มีมนุษย์เนี่ยโลกก็จะเงียบเหงามากๆเลยเลยครับผมเรียกได้ว่ากลับกลายเป็นสถานที่ที่เงียบและเต็มไปด้วยธรรมชาติไม่ได้มีความวุ่นวายที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่ได้มีความเจริญที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับถ้าผู้ชมอยากอยู่ในโลกแบบไหนนะครับผมสำหรับผมเองเนี่ยขออยู่ใน โลกที่มนุษย์สร้างดีกว่านะครับคงจะไปอยู่ในโลกที่แบบโอ้โหมีแต่สัตว์ป่าไม่ไหวหรอกพอคิดดูแล้วเนี่ยนะครับผมสิ่งที่มนุษย์สร้างเนี่ยถึงแม้ว่าหลายๆอย่างจะทำลายโลกแต่หลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่วิเศษมากๆเหมือนกันนะครับตัวอย่างก็เช่นแบบบทเพลงอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าจะเป็นแบบเหมือนแอร์ความบันเทิงต่างๆการจัดงานคอนเสิร์ตสีสันศิลปะต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่าของมนุษย์มากๆเหมือนกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยแล้วกันนะให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองจินตนาการภาพมาดูแล้วกันนะครับผมว่าถ้าโลกที่ไม่มีมนุษย์ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงเพราะผมคาดว่าทุกคนเนี่ยคงจะมีมุมมองบางอย่างที่เหมือนกันแหละเช่นมีตึกร้างมีวัชพืชขึ้นมาอะไรแบบนี้แต่ในรายละเอียดเล็กๆอะผมคิดว่ามันก็มีความแตกต่างกันอยู่มากเลยนะครับผมท่านผู้ชมอยากเห็นโลกแบบไหนแล้วกันในเวอร์ชั่นของโลกที่ไม่มีมนุษย์เนี่ยหรือว่าถ้าจะแบบลองนึกดูว่าสัตว์อะไรกันที่จะวิวัฒนาการต่อมาเนี่ยจะมาครองโลกแทนมนุษย์เนี่ยจะเป็นลิงหรือเปล่าหรือว่าจะไม่สามารถมีสัตว์อะไรเนี่ยทำได้เลยเนี่ยนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ